วันนี้แม่บ้านจะพามาทำกระเทียมดองค่ะ สูตรนี้สีสวยงาม รสชาติอร่อยกลมกล่อมครบ 3 รสเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีเพียงไม่กี่อย่างนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าจดไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือโพสต์เอาไว้ได้เลยค่ะ เราจะนำกระเทียมนะคะที่เราปอกไว้เรียบร้อยค่ะ นำมาแช่น้ำปูนใส แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ น้ำปูนใสเราก็ใช้ปูนกินหมากสีแดงๆ ผสมน้ำแล้วก็ทิ้งให้เขาตกตะกอนแล้วนำใสๆมาใช้ค่ะ แม่บ้านจะผสมน้ำดองนะคะ ใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสีค่ะ 250 กรัมค่ะ น้ำส้มสายชู 300 ml ค่ะ เกลือ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายไม่ขัดสีจะทำให้กระเทียมดองของเราสีสวยงามนะคะ เราก็คนให้น้ำตาลละลายดีก่อนค่ะ แม่บ้านจะชิมรสดูเบื้องต้นนะคะ รสชาติได้ที่แล้วเราก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องให้เขาเดือดพล่านนะคะ พอเขาเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ นำกระเทียมที่เราแช่น้ำปูนใสมาล้างค่ะ ล้างให้สะอาด 2-3 น้ำค่ะ นำขึ้นมาผึ่งให้แห้งใช้ทิชชู่ซับได้ค่ะ ให้เขาแห้งเร็วๆค่ะ นำกระเทียมที่ผึ่งแห้งดีแล้วนะคะ มาใส่ในโหลค่ะ อุ้ย แม่บ้านทำหกนะคะ ใส่จนเต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำดองที่เย็นตัวแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอดีเลยค่ะ เกือบเต็ม เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำผึ้งลงไปอีกค่ะ กดๆให้จมนะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะ หรือตามที่เราชอบได้เลยค่ะ กระเทียมดองทำง่ายๆเลยค่ะ ทำเก็บไว้ใช้ไว้ทานเอง หรือว่าจะทำจำหน่ายก็ได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ ใครไม่มีกระเทียมโทนจะใช้เป็นกระเทียมจีนหรือกระเทียมอื่นๆได้เลยค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะปิดฝาค่ะ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ค่ะ แม่บ้านจะทิ้งไว้ประมาณ 30 วันนะคะ ใครจะทิ้งไว้ประมาณ 60 หรือ 90 วันก็ได้เลยค่ะ ตามชอบนะคะ ไว้อุณหภูมิห้องข้างนอกตู้เย็นค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ